สวัสดีค่ะ Nan inter จากบาเยิร์นมิวนิกประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆอีกแล้วนะคะ ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ที่ในการใช้นะคะ ฟังก์ชันของ YouTube นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ YouTube นะคะ YouTube นะคะก็จะมีเครื่องมือในการจัดการแล้วก็ดูแลนะคะ YouTube ของเราเองนะคะ เขาเรียกว่า YouTube Studio นั่นเองนะคะ ตัวนี้เห็นไหม ปกติเราจะมีช่อง YouTube อย่างที่เราเข้าไป search หาการทำงานอะไรต่างๆ หรือวิธีการ เขาเรียกว่าทำแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ตัวนี้นะคะ YouTube Studio นะคะอ่า YouTube Studio เดี๋ยวโค้ชแนนจะเขียนข้างบนให้ดูอีกทีนะคะ YouTube Studio นี้นะคะจะเป็นเครื่องมือนะคะ เป็นตัวจัดการเกี่ยวกับ YouTube ของเราไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขหรือการเข้าไปพูดคุยนะคะกับสมาชิกหรือคนที่เข้ามาคอมเมนต์ YouTube ของเรานะคะ ตรงนี้ก็คือการจัดการนะคะ เป็นเครื่องมือในการตั้งค่านั่นเองนะคะ หรือแดชบอร์ดนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราไปติดตั้งนะคะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ลงชื่อเข้าใช้หลายคนมีปัญหาในเรื่องของการที่อ้าวฉันจะทำยังไงดีเข้าไปยังไงนะคะ วันนี้คุณแนนก็จะมาไขข้อข้องใจนะคะ เมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะจัดการกับ YouTube Studio เนี่ยนะคะ เราก็จะต้องลงชื่อเข้าใช้ถูกไหมคะ ก่อนอื่นแตะเข้าไปที่ลงชื่อเข้าใช้นะคะ แบบนี้เห็นไหมคะพอแตะเข้าไปแบบนี้ปุ๊บนะคะ มันจะเด้งขึ้นมาเลยนะคะว่าคุณจะเข้าไปหรือจะไปยืนยันเข้าเจ้าตัว YouTube Studio เนี่ยตัวไหนนะคะ อย่างเช่นถ้าคุณมีช่อง YouTube ที่มากกว่าหนึ่งช่องนะคะ อย่างเช่นเรามีช่องที่อาจจะเป็นช่องสอนงาน หรืออาจจะมีช่องที่สำหรับ private นะคะ หรือจะเป็นช่องอะไรที่เป็นตลกปกฮาหรือตลกขบขันนะคะ มันก็จะขึ้นบัญชี YouTube ของเราขึ้นมาแบบนี้เป็นอีเมล เห็นไหมคะเป็นบัญชีอีเมลที่เราสร้างเอาไว้แล้วแขวนไว้กับ YouTube มันจะขึ้นมาเลยว่าชื่ออะไรนะคะ ช่องของคุณชื่ออะไร ทีนี้เนี่ยถ้าเรามีมากกว่าหนึ่งช่องนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาเครื่องมือหรือมือถือเครื่องนี้เนี่ยเข้าไปเป็นช่องสตูดิโอที่จัดการกับ YouTube ช่องไหนนะคะ เราสามารถแตะเข้าไปเลือกบัญชีได้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นมาเลยว่าอ่าสอนแต่งหน้านะคะ ช่องสอนแต่งหน้า YouTube สำหรับคนที่ชอบแต่งหน้านะคะ ขึ้นบัญชีมาโดยขึ้นโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ชื่อช่องนะคะ ทีนี้เนี่ย เราจะเลือกเข้าไปใช้สตูดิโอคือจัดการกับเครื่องไหน ให้เราแตะเข้าไปนะคะ ในเครื่องนั้นเห็นไหมคะ ถ้าเราจะเข้าช่องไหน ให้เราแตะนะคะ เข้าไปในช่องที่เราต้องการจะแตะอ่ะอย่างเช่นนันจะแตะนะคะ ไปช่อง สมมติว่าอีกนิดนึง สมมุติว่าเรามีอยู่สองช่องที่เราอาจจะทำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามีช่องอื่นที่เรายังไม่ได้เข้าไปนะคะ หรือล็อกอินนะคะ เข้าไปเราสามารถไปแตะได้โดยการอะไรคะ โดยการแตะไปที่คำว่าเพิ่มบัญชีข้างล่างเห็นไหมคะ แตะคำว่าคำว่าเพิ่มบัญชี พอหลังจากแตะเข้าไปที่คำว่าเพิ่มบัญชี Google จะบอกว่า ดำเนินการต่อไหมนะคะ เพื่อที่จะลงชื่อเข้าใช้ใน YouTube นะคะ ผ่าน Google เห็นไหมคะ หมายความว่าต้องล็อกอินเข้าไปในบัญชี Google นะคะ ก็คือ Google ที่เราเอาไปสร้างบัญชี YouTube เอาไว้นั่นแหละ เราต้องล็อกอินเข้าบัญชีนั้นนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปในบัญชี Google ของเราค่ะ ทีนี้ก็กดดำเนินการต่อนะคะ สำหรับท่านที่อยากที่จะเข้าไปล็อกอินโดยที่เรายังไม่ได้มีบัญชีหรือว่าบัญชีไม่ตรงกับที่เราจะเข้าไปล็อกอินหรือตั้งใจ เขาก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ลงชื่อเข้าใช้งาน คือต้องใส่อีเมลของเราลงไปตรงนี้ข้างบนนะคะ ขออนุญาตใส่อีเมลนิดนึงนะคะ อ่ะพอใส่เสร็จเรียบร้อย สมมุติว่าของใครที่เป็น iPhone นะคะ แบบนี้มันจะใช้ระบบสแกนนิ้วมือนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับท่านที่ไม่ได้ใช้ระบบสแกนนิ้วมือ ท่านต้องใส่อีเมลของท่านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้แตะลงไปคำว่าถัดไป เขาก็จะให้เราใส่นะคะ รหัสผ่าน เห็นไหมคะ ใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ เขาก็จะให้เรากดนะคะ เห็นไหม กดถัดไป กดถัดไป ใส่อีเมลแล้วนะคะ หลังจากที่เราใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะคะ ซึ่งจะเป็นรหัสผ่านที่เราใช้เข้าอีเมลนั่นนะคะ ที่เราจดหรือเอาไปไปเอาจากที่โน้ตบุ๊กที่เราจดเอาไว้ก็แล้วแต่เนี่ย หรือกระดาษโน้ตเนี่ยนะคะ รหัสผ่านต้องเอามาใส่ค่ะ ขออนุญาตใส่นะคะ ถ้าจำไม่ไหวให้จดนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาที่เราทำอะไรลงไปแล้วเยอะๆเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะจำรหัสผ่านได้ทุกอย่างนะคะอ่า ใส่รหัสผ่านเรียบร้อย พอเราใส่รหัสผ่านไปครบเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้แตะคำว่าอะไรคะ ถัดไปได้เลย แตะถัดไปนะคะอ่าพอหลังจากที่เราลงชื่อเข้าใช้เห็นไหม เขาก็จะขึ้นมาใน Channel นะคะ ที่เราสร้างเอาไว้เห็นไหมคะอ่านี่คือวิธีการเข้าไปใน Channel ของเรานะคะ ในกรณีที่เราโหลดนะคะ YouTube Studio ตัวใหม่เข้ามา เราสามารถเลือกบัญชีได้เลยว่าเราจะเข้าไปจัดการบัญชีไหนนะคะ เข้าอันไหนเลือกบัญชีไหนมันก็จะอยู่ในบัญชีนั้นนะคะ อันนี้คือวิธีการที่เราเข้าไปโหลดนะคะ YouTube Studio เสร็จแล้วล็อกอินเข้าบัญชีที่เราจะไปจัดการนะคะ ถ้าเรามีมากกว่าหนึ่งบัญชีค่ะ อันนี้ก็ลองไปทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ